ณภัทรค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ เฮ้ย ร้องเพลงกันดีกว่า แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา ก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ว่าไงลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียว พร้อมกัน อยากขอ แค่ ใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วได้ เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ่อนไม่สามใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอรีบหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากครับผม เฮ้ ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด ก็คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง คงมีสิ วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วได้ ขอบคุณมากครับผม เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ่อนไม่สามใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ สวัสดีชาวหาดใหญ่ทุกคนนะครับ น่ารักมากๆนะครับผมวันนี้ก็ ดีใจมากที่มาเจอทุกคนในวันนี้นะครับ เอาเพลงมาฝากหลายเพลงเลยนะฮะเพลงไหนร้องตามได้ช่วยกันร้องนะครับผม ท่อนต่อไปอยากฟังเสียงทุกคนพร้อมๆกัน อยากขอ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขา ครึ่งที่เป็นความจำแล้วได้ เปิดประตูให้ฉัน เข้าไป เข้าไปซ้ำไปสามหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียง ขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอลองมาไปกับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นของเธอแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ้ำไปสามหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ น้องๆนักเรียนทุกคนแล้วก็ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้นะครับผมที่อยู่ที่งาน SME Expo Spring Up Thailand นะครับผมก็เป็นงานที่ มีบูธต่างๆที่เป็นผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเรื่องของการทำธุรกิจรายย่อยนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจจะมาทำธุรกิจรายย่อยเป็น SME รายใหม่ก็สามารถมาศึกษาหาข้อมูลได้ที่งานนี้นะครับผมก็วันนี้ดูแล้วเนี่ย SME รายย่อยเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลย นะครับเมื่อสักครู่นี้ ผู้บริหารบอกว่าโห ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเด็กมาแบบฟังคำวิจารณ์ขนาดนี้พอดูนาฬิกาปุ๊บเอ้ากันเดอะสตาร์มา <laughs> นะครับมาฟังเพลงนี่ก่อนก็ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดี พ่อค้าแม่ค้า ร้านค้าทั้งหลายด้วยวันนี้มีร้านค้าเปิดขายจำหน่ายสินค้าต่างๆมากมายด้วยนะก็ใครอยากจะช้อปปิ้งหรือว่าอยากจะศึกษาข้อมูลในการทำธุรกิจต่างๆนะครับว่าจะลงทุนยังไงนะครับหรือว่า มีวิธีการกู้ยังไงก็สามารถ ศึกษาข้อมูลได้ตามบูธต่างๆเลยนะครับผมเอาล่ะวันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลย นะครับก็ ชาวหาดใหญ่ เจอกันบ่อยเหมือนกัน นะครับเจอกันบ่อยเพราะว่าเราเองก็หน้าตาก็คล้ายๆคนใต้นะครับผม รู้ป่าวว่าพี่กันประกวดเดอะสตาร์มาสมัครที่ภาคใต้ นะครับก็ หลายคนทักเหมือนกันว่ามีคนเป็นคนใต้หรือเปล่าเพราะว่าหน้าตาคมๆอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็คนใต้น่ารักมากครับผมคนใต้น่ารักจริงๆจริงๆอยากพูดใต้ได้นะครับ ใต้ครับ อะไรนะ หลักการจังหู้ ผมเป็นคนชอบพูดใต้มากนะเพราะว่าในสี่โพธิ์ดำนะฮะก็จะมีพี่แก้มกับน้องโดมที่เป็นคนใต้ ผมเองนี่ก็แบบเห็นเขาพูดกันแบบอยากพูดตามได้นะฮะก็ จริงๆแล้วก็ฝึกมาบ้างนะครับไม่รู้ว่าพอได้หรือเปล่าก็ สวัสดีครับก็คนใต้คนหาดใหญ่ทุกคนเนี่ย อะไรอะหัวเราะอะไรอะ ผมกันนภัทรเนี่ยก็ เป็นใต้ผสมสุพรรณนะฮะก็เป็นคนภาคกลางผสมภาคใต้นะฮะเพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้ นะครับมาเจอชาวหาดใหญ่ทีไรรู้สึกแพ้ทางทุกทีเลยนะ ร้องได้ช่วยกัน ดูมือสวยๆหน่อย ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ที่มาเจอกัน มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกครั้งที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย ด้านหลังว่าไง คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอากาศเอาไว้แม้ใจจะสั่นไหว อยากจะให้นางฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ย ออกไป เหมือนเธอมีเวท รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนั้นขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no no เตรียมตัว ไปเอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักพักเติมเติมพูดตรงๆใจมันตะโกนว่า พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอแต่ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากพบเธอสักครั้งโอ้เธอน่าขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ no no หัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เติมแต่ก็พูดตรงๆใจมันตะโกนว่าชอบเธอพอเธอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันจึงหลงหลงรักเธอจนหมดใจ ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณม มากนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าดีใจมากที่มีโอกาสมา พบคนที่น่ารักนะครับที่นี่ทุกคนแล้วก็ จะบอกว่าทุกครั้งที่มาที่หาดใหญ่ก็รู้สึกแบบอบอุ่นทุกครั้งเสมอเพราะว่าทุกคนให้การต้อนรับอย่างดีมากๆตั้งแต่สนามบินนะฮะไปเจอพี่กันก็พี่กันถ่ายรูปหน่อยนะฮะ น่ารักมากดีไม่ไปทุกคนนะนี่มารอตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย6 โมงเช้าเลยฮะ โอ้ยคุณมาทำอะไรฮะเนี่ย6 โมงเช้า ครับนะฮะก็งานนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับแล้วก็ จะบอกว่าดีใจที่วันนี้มีทุกคนมาให้การตอบรับแล้วก็มาฟังคำแนะนำต่างๆจาก ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆมากมายเยอะแยะมากๆในวันนี้นะครับผมแล้วก็ วันนี้จะบอกว่า เตรียมเพลงมาฝากหลายเพลงแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ มีเหตุการณ์ฝนตกบ่อยที่นี่น้ำท่วมไหมฮะ ดีนะดีนะเพราะว่าแถวภาคกลางก็มีหลายที่น้ำท่วมเหมือนกันนะครับผมก็จริงๆแล้วที่พูดมาไม่ได้พูดเกี่ยวกับเพลงเลย นะครับถ้าพูดถึงเพลงน้ำท่วมมีเพลงอะไรบ้าง น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยัง ดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาพี่มีน้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน ผมได้หมดนะทุกแนวครับผมแต่ว่าดีหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ พร้อมไหมครับ ขอบคุณมากนะครับก็ ชอบใช่ไหมเพลงลูกทุ่ง นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เราออกเพลงลูกทุ่งก็ไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่า นะครับเอาละเพลงต่อไปเพลงนี้ มอบให้กับ คนมีเสน่ห์ทุกคนแล้วกันนะจ๊ะ ปรบมือตามจังหวะเพลง ให้เธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ ตอบแดงงามคำทำเป็นดินสอขนาด2 ปีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีก็ไม่รับทำท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทักให้เธอโมโหต้องขออายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมดี ถ้าเอาเธอมาอยากมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แล้วไงอ่ะ แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิ นไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ว่า ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ขอบคุณมาก ให้เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันกลั่งไกลเธอน่ารักตอนเธอพูดจาเล็กซึ้งแต่เป็นเรื่องใจ เธอทำอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอโดน รู้ไหมใจฉันเดี๋ยวนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเออ พร้อมกัน พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ขอเสียงคนมีเสน่ห์หน่อย มันทำไมมันทำไมมันทำไม ทำไม ทำไม คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไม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  แล้วทำไมแล้วทำไมพอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ขอบคุณความสุขครอบครัวในวันนี้ ดีใจที่ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วก็ ความสุขที่ได้ฟังเพลง และมาเจอกันในวันนี้นะ พร้อมกันว่า ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม ผ่านไปแล้ว 18 เพลงด้วยกันรู้สึกเหนื่อยล้ามาก ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะครับผม พูดถึงเรื่องของการมีเสน่ห์ ไหนใครที่เพิ่งเคยเจอผมวันนี้เป็นครั้งแรกบ้างตัวจริงๆเลย จริงเหรอ นี่ไม่เคยเจอพี่กันเลยเหรอ ในทีวีเคยดูป่ะ อ๋อตกใจนึกว่าไม่เคยดู เป็นไงบ้างตัวจริงเป็นไงบ้าง บ้าไม่เอาเลย ขอบคุณมากครับผมก็จริงๆแล้วก็มีหลายคนพูดเหมือนกันว่าอย่างที่บอกกันนะฮะ จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากเชื่อหรอกครับ แต่พอได้เห็นกระจกในรูปตัวเองในกระจกเท่านั้นแหละเชื่อก็ได้ นะครับก็ เสน่ห์ของแต่ละคนก็ต่างกันไปนะฮะก็ เป็นไปตาม ความชื่นชอบของแต่ละคน นะครับอย่างหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของผมที่ถือป้ายไฟหรือว่าใครก็ตามที่ติดตามผมมาตลอด 6 ปีที่ผ่านมาก็ คงจะเป็นเรื่องของความชื่นชอบอะไรดำๆนะ ที่ตกหลุมดำอะไรเงี้ยแล้วก็ไปไหนไม่ได้ ไม่ดำเนาะ ใช่ไหม หลายคนบอกว่าผมดำนะฮะ ผมต้องดำอยู่แล้วแหละคนเรา แต่ว่าผมเองจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้ดำมากนะฮะแต่ว่าพอหลังๆเราได้อาบน้ำที่มีคลอรีนที่ธรรมชาติ <laughs> ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว นะครับอ่ะพูดถึงธุรกิจกันบ้างไหนใครสนใจทำธุรกิจบ้าง ตอนนี้เด็กๆสนใจแล้วเหรอดีนะครับเพราะว่าเราจะได้มี ความคิดมีมองการไกลไว้ก่อนว่าอนาคตอยากทำอะไรอย่างพี่เองนี่ก็อยากทำธุรกิจเหมือนกันนะเป็นธุรกิจเรื่องของ ขายเสียง ขายเสียง ไม่ใช่พวก ตำแหน่งในการเมืองแต่ว่าอยากจะแบบเอ้ยถ้าเราเสียงเราเนี่ยสามารถที่จะขายได้เนี่ยมีธุรกิจไหนที่เราสามารถที่จะแบบ ใช้เสียงเราไปทำธุรกิจได้อันนี้ก็น่าสนใจมากอยากให้พี่ๆช่วยทำกันบ้านนะเดี๋ยวผมจะลงไปหาแล้วก็ไปปรึกษาข้อมูลนะครับผมเพลงต่อไปเพลงนี้ ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยเป็นเพลงที่ ใช้เวลาแกะ1คืนนะฮะแล้วก็คาดว่าจะร้องผิดด้วยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเด็กๆต้องช่วยกันร้องนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่พูดถึงความรักที่เรา เลิกกับแฟนมานะครับแล้วก็ กลับมา ง้อคนที่เรารัก จะมีคำอุทานคำหนึ่งที่บางทีแบบ อุทานกันบ่อยมากอะเฮ้ยบางทีแบบอ้าว นะฮะ อ้าวเฮ้ยมาทำไมอะอ้าวเฮ้ยน่ารักจังเลยอะ อ้าว อ้าวโอ้โหงานนี้ใหญ่จังเลย อันนี้เป็นเพลงที่พูดถึงอ้าวเฮ้ย วัยรุ่นก็ร้องได้ ผู้ใหญ่ร้องก็ได้ไม่เป็นไรให้อภัย โบกมือตามพอ บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม แต่เห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รัก ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ แต่ที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน ใครชอบวันนี้ขอเสียงหน่อยเลย ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่ แล้ววันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอจะมาขอให้ฉันกลับไป ก็วัน ให้เธออยู่เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง Oh baby ยังจำได้ไหมที่รัก อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ แต่ที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน ต่อไป จะเป็นเวอร์ชัน พี่อะตอมผสมลูกทุ่ง ถ้าพร้อมแล้วรอฟัง มีเวอร์ชันเดียวในโลก อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวัน กลับมาเอาเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวัน ไม่เหลือที่ว่า แต่บอกว่าเธอจะเหลือเขาและไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน มากนะครับผม ขอบคุณครับ นะตอนนี้กำลังฮิตเลยนะเพลงที่แบบว่า เป็นแบบผสมกันระหว่างเพลง ไทยสากลแล้วก็เพลงลูกทุ่งนะฮะหรือว่าเพลงไทยนะฮะ อันนี้ให้หรือว่าเซ็น